โครงการ The Ten เกิดจากดำริของผู้บัญชาการทหารสูงสุดให้นักศึกษาวปอทั้ง 10 หมู่ใช้พลังทางสังคมเพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันคือการยกระดับคุณภาพสังคมสิ่งแวดล้อมและการบริหารจัดการชุมชนให้บรรลุผลอย่างยั่งยืนจึงเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการของหมู่เหยี่ยวในปัจจุบันไทยกำลังเผชิญวิกฤตสังคมสูงวัยเด็กเกิดน้อยแรงงานคุณภาพลดลงเด็กในวันนี้จึงเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งอนาคตการลงทุนในการศึกษาคือการรดน้ำให้ปุ๋ยเพื่อให้พวกเขาเติบโตเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงเป็นพลังที่จะขับเคลื่อนสังคมไทยให้ยั่งยืนแต่วันนี้เด็กกว่า1 ล้านคนขาดโอกาสต้องออกจากการศึกษากลางคันกลายเป็นแรงงานไร้ทักษะถูกผลักเข้าสู่วงจรแห่งความยากจนและความเหลื่อมล้ำวปอ 67 หมู่เหยี่ยวกลุ่มบุคคลที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของเด็กๆเหล่านี้ภารกิจจึงเริ่มต้นด้วยการออกแบบโมเดลเพื่อแก้ไขปัญหาโดยเน้นสร้างเครือข่ายความร่วมมือภาครัฐเอกชนประชาชนและสถาบันการศึกษาเพื่อให้เกิดความยั่งยืนร่วมกันเปลี่ยนแปลงสังคมในวันนี้เพื่อพรุ่งนี้แห่งความหวังคือปณิธานของเรานักศึกษาวปอ 67 หมู่เหยี่ยว ด้วยพลัง4เสาหลักที่เข้มแข็งในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเราจึงเลือกดำเนินโครงการที่โรงเรียนบ้านหนองคาในชุมชนเกษตรกรรมที่ต้องเผชิญกับความท้าทายทางด้านสังคมและการศึกษามีเด็กที่ต้องออกกลางคันมีครูไม่ครบชั้นเรียนและขาดครูภาษาอังกฤษการพัฒนาโรงเรียนติดอยู่ในกับดักของระบบราชการที่ซับซ้อนแยกส่วนและงบประมาณที่จำกัดหลังการลงพื้นที่ทำโฟกัสกรุ๊ปทั้ง2ครั้งทำให้ได้โมเดลต้นฉบับที่ตอบโจทย์ความต้องการและเข้ากับบริบทในพื้นที่เราจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสด้วยความร่วมมือของทุกคน เราออกแบบโมเดลแก้ปัญหา 3 ระยะ 10 กิจกรรม ระยะปีที่ 1 Enhance คือการเสริมศักยภาพและยกระดับการเรียนรู้ประกอบไปด้วย 2 โครงการย่อยได้แก่การพัฒนาเด็กแบบองค์รวมการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษการพัฒนาเด็กแบบองค์รวมมี 3 กิจกรรมหลักคือโครงการชุมชนคุ้มครองเด็กระดับตำบลโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันการเพาะผำและเกษตรริมรั้วการพัฒนา Progress Chart ของผู้เรียนรายบุคคลการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษมี 4 กิจกรรมคือการสอนภาษาอังกฤษออนไลน์แบบมีปฏิสัมพันธ์จากโรงเรียนพี่สู่โรงเรียนน้องกิจกรรม English Camp การเรียนด้วยตนเองผ่านการใช้โปรแกรม McGraw-Hill โครงการเพื่อนครูเพื่อการพัฒนา Peace Corps ระยะหลังจากปีที่ 1 ถึงปีที่ 5 Encourage คือสนับสนุนต่อเนื่องป้องกันเด็กหลุดระบบการศึกษา โดยการจัดหาแหล่งทุนจากสถานประกอบการในพื้นที่ เพื่อให้เข้าเรียนอาชีวศึกษาภายใต้ระบบเครดิตแบงก์ระยะหลังจากปีที่ 5 Expand คือการขยายผลมี 2 กิจกรรม การส่งต่อผู้เรียนเข้าสู่ระบบการทำงาน สนับสนุนการศึกษาต่อเนื่องในอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี การสอนภาษาอังกฤษออนไลน์ แบบมีปฏิสัมพันธ์ จากโรงเรียนพี่สู่โรงเรียนน้อง มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ การจัดหาทรัพยากรที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์แบบไฮบริด โดยเป็นการเพิ่มเติมจากต้นทุนที่โรงเรียนมีอยู่เดิม อาทิ อุปกรณ์ถ่ายทอดสัญญาณ ซ่อมแซมเครื่องคอมพิวเตอร์ และอัปเกรดให้รองรับการใช้งาน ขยายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ปรับปรุงห้องคอมพิวเตอร์ให้เหมาะสมกับรูปแบบการเรียน ติดตั้งโปรแกรม McGraw-Hill ทดสอบระบบเพื่อความพร้อมในการส่งมอบห้องเรียน และอุปกรณ์ให้แก่โรงเรียน การจัดกิจกรรม English Camp โดยภายใต้ความร่วมมือของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โรงเรียนบ้านหนองคา และนักศึกษา 67 หมู่เหยี่ยว English Camp โรงเรียนบ้านหนองคา เป็น 2 วันที่เต็มไปด้วยความสนุกและความรู้ นักเรียนได้ฝึกใช้ภาษาอังกฤษจริง ผ่านเกม กิจกรรมกลุ่ม และบทบาทสมมุติ เพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสาร เสริมความมั่นใจ และเตรียมความพร้อมสู่โลกกว้างต่อไป โครงการเพาะผำมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ศึกษาการเพาะผำจากปราชญ์ชุมชน ปรับพื้นที่ทำโรงเรือน บ่อเพาะผำ และการติดตั้งระบบน้ำ สาธิตและแนะนำการเพาะผำ พร้อมทั้งทดสอบระบบน้ำ นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งนอกจากสามารถนำมาประกอบอาหารแล้ว ยังใช้ฝึกการเรียนรู้สู่ทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน การส่งต่อโครงการให้โรงเรียนและชุมชน การพัฒนาเด็กแบบองค์รวม ไม่ใช่แค่การศึกษา แต่คือการดูแลครบทุกมิติ โครงการศึกษาต่อเนื่องในระบบเครดิตแบงก์โดยผ่านการสนับสนุนทุนการศึกษาจากผู้ประกอบการในพื้นที่ ซึ่งมีเด็กนักเรียนในโครงการ 3 คนในปีนี้ และเรายังจะทำต่อเนื่องไป สามารถตอบโจทย์ที่ว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หนองคาบ้านโป่งโมเดล โมเดลที่ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ชาติ ลดเหลื่อมล้ำโดยการพัฒนาคนครบวงจร ความสำเร็จที่เริ่มจากความร่วมมือของทุกคน